เริ่มตอบน้องก็สิเมื่อเนาะ บ่เห็นน้องดำ ก็สิเมื่อ เดินทางกลับบ้านค่ะ ตัวมันสิเป็นน้ำบ่อปลาพี่น้อง น้องดำบ่เห็นน้องดำพี่น้องเฮ็ดแต่บ่ขอดก็บ่ยอดอยู่เฮือน เป็นน้องบ่อปลาเด้อพี่น้อง เดินสิเป็นเดินทางเมือเนาะ ตัวมันสิเป็นควันไฟพี่น้องเขาจูดป่า หาตกตกพี่น้องฝน ยามมันสิตกมื้อแลงบ่จักเนาะ เป็นนาน้องดำพู้น ไกลเติบพี่น้องอยู่หัวปลาแดกเนาะ ควายว่าปลา เบิ่ง ตาย เขาจับดำห่างเนาะ ตัวสิเป็นเทียงน้องดำ ผักแว่นก็มีพี่น้องเอ้ย ผักแว่นก็มีเนาะ แกงใส่กับหน่อไม้เลยเนาะ มันปูกินนะเนี่ย ผักแว่นผักกะแยงก็มี มีครบเบิดพี่น้องอ๋อ ทะลุมันสิเป็นข้าวก่ำพี่น้องเขาหว่านเอาเนาะ โอ้ยงามงามกว่าข้าวเด้ งามกว่าข้าวเด้ เขาคืองามแต่ว่า ถึงดำห่างเนาะ ใครทั้งหมดมีหญ้าเนาะ ถ้าไม่งามมันก็สีมันงามกว่าขาวเนาะ มันก็ขี้ลาดกว่าขาวมันก็บ่งามเนาะ ป้าหนูเอี้ยงคือลายแต่พอ แม่นบ่นา นาน้องดำ โอ้ โอ้ยงามงามข้าวได้เหรอ ถ้าเป็นข้าวกำ มาหาตัวนี้มีน้ำเนาะ มาหาท้องบ่มี ป้าพี่น้องไอ้น้องเอี้ยงคือลายเท่านั้น เคยติดต่อไม่ได้ จ่อยย่างตัวปลาคอเนาะ ปลาเค็งพี่น้องแบบว่า กูขาวมันมาน้ำทอดแหวน อืม ตอนนั้นแต่กอคักเดียวมา ตอนนั้นคันดำละนะพี่น้องงามเสยพอ อืมมันมีหญ้าวะ แต่หน้าหวานเพราะตัวหน้าดำตัวนี้ นี่ หน้าหวานพี่น้องตัวนี้เป็นข้าวกำ อืมเนาะ ใช่เป็นกะสุดสีงามพี่น้องหน้าหวาน บาซองให้เนาะ โพดโพดตะกะเนาะมันจะสิกลัวกว่าเขาเลยเนาะ หน้าหวาน ใช่หวานเป็นหายนะมาสดสีงาม เถียงน้องดำ โอ้ ทางตัวนี้ก็งามเด้อ ตัวนี้เป็นห้วยปลาแดกพี่น้อง เป็นห้วยปลาแดงเด้เถียงน้องดำมาไผ่ไหม้พี่น้อง เฮ็ดใหม่แล้ว กกข้าว เออเพิ่นว่าสามไร่เนาะ โพูน แถวเพิ่นก็แม่นพี่น้องเอ้ย แม่นเบิดเนาะน้องดำ ตัวสิเป็นพายน้องดำ พายบ่าเยาะบ่าขอพี่น้อง สะออนหญ้าเด้ อืม เวลาน้องดำเพิ่นปล่อยปลาเลี้ยงพี่น้อง น้ำเลิกๆพี่น้องเอ้ย อืม น้ำท่วมหัวพี่น้องเอ้ย น้ำเลิก ทางเปื้อน ต้นหยกเว้งเว้งค่ะ อืม แต่ปลาแต่เฮิงเติบเนาะก็ยังงามคือเก่าเนาะของเขา อืม ถ้าสิเป็นน้ำประปาพี่น้องไปเรื่องเครื่องกลางเนาะ เตะเตะ อืมจะกระดำห่างกันเนี่ย อืม ไม่ต้องอุดห้องวะ จะมาเป็นข้าวอย่างข้าวเตี้ยคือข้าวกลางโอ้ยผักกระแยงไปเนาะ ข้าวม่านพ่นมาสีมีปลาซิวเนาะปลาเค็ง หักกระแตกกอพี่เนาะแต่ว่ามันม่านเนาะ โอ้หาลุงหาก็งาม แต่ก็ขักเป็นหยัง อยากกินอุปลาซิวเลยเนาะ ใส่น้ำไม้ส้มค่ะ อืมกระปูคือลายแท้ อืม งามคู่ให้คู่คันเนาะ ปีนสิซ้ำสิได้ข้าวพี่น้อย ปีนและซ้ำสิได้ข้าว คือข้าวงามเนาะห่วงใหญ่มันสิได้ข้าวไว้ ตัวสิเป็นน้ำปลาให้ใหญ่ๆพี่น้องโอ้สุดผมแม่นแม่นเบิดอะ โอ้ เนี่ยคือลายทำไม กบกระโดน ลูกกระโดนกินลาบปลาเอา อืมเออ ตัวของน้ำ ว่าสิอ่อนหญ้าเด้อยากเอาควายไปกินหญ้าเด้ ปูปลานี่ก็สิหลายพี่น้อง นี่ นาบ่อปลาพี่น้องนาเจ้นวดพี่น้อง มันไม้มันก็ขาวเนาะโอ้ มันกลมบ่ได้ไปยังน่ะ โอ้ยงามขาวเลยพี่น้อง ตัวสิเป็นนาน้องดำ ตัวสิเป็นนาบ่อปลาพี่น้อง ให้แล้วเฮามาดำนาดำนาซอยเพิ่นพี่น้องเพิ่นดำบ่แล้วสาม ให้ตอนนี้สามมื้อพี่น้องยังบ่แล้ว จึงเฮามาดำซอยซะแล้วอันนี้ให้ตอนนี้ โพดโพดนะพี่น้องให้ใหญ่อีหลี ลาพี่น้องฝากติดตามช่อง สาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พ้อใหม่คลิปหน้าสบายดี นะครับ เมื่อคลิปเฮาก็ต้นจบเด้อพี่น้องเด้อจะสู้เป็นกำลังใจให้สาว จ่อย ก็บ่ให้ความโฆษณาเฮาอีกพี่น้องจะสู้ต่อไปพี่น้องไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย